สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำเช้าวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายนนะคะ เริ่มจากภาพตลาดเช่นเดิมนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีเดินหน้าขึ้นใกล้ช่วงแนวต้านเดิมนะคะแค่แต่พอเข้ามาเนี่ยก็เริ่มโค้งตัวลง แล้วก็ถ้าเราดูจากเครื่องมือตามกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะพบว่ามีการชะลอตัวชะลอตัวได้ในการปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้คาดว่าแนวต้านในช่วงประมาณ หนึ่งห้าหกแปด ถึง หนึ่งห้าเจ็ดสอง เนี่ยยังไม่น่าจะผ่านขึ้นไปได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าวันนี้ขึ้นไปแตะแถวๆนั้นหมายเนี่ยควรทยอยทำกำไรออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยรอรับใหม่เมื่ออ่อนตัว เราก็ยังคงแนวรับไว้ที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าห้าห้า จุดตามลำดับนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว KKP นะคะ จะเห็นว่าพักตัวไปนานนะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ดิดตัวขึ้นมาแรงปิดที่ไฮของวันนะคะ ทำให้มีลุ้นที่จะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านเดิมบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ โดยที่มีสัญญาณหนุนจากทั้ง Stochastic แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เลย โดยเฉพาะ เอ็ม เอ ซี ดี ที่กลับมายืนเหนือ Zero Line ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รับจะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท ต้าน หกสิบแปด บาทค่ะ BCH นะคะ ราคาก็ปิดที่เส้นแนวต้าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ แต่คิดว่ารอบนี้น่าจะผ่านขึ้นไปได้ เพราะว่าวอลุ่มเข้ามาหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือนะคะ ให้สัญญาณหนุนทั้งตัว Modified Stochastic แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เลย แนวรับของ BCH จะอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ต้านแรก สิบสามบาทหกสิบ ถัดมาถัดไป สิบสาม บาท ต้านแรก สิบสามบาทสามสิบ นะคะ ถัดไป สิบสามบาทหกสิบ คัทลอสที่ สิบสองบาทห้าสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น LIT นะคะ ตัวนี้มีการพักลงมาบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก่อนที่จะเดินหน้าขึ้นพร้อมกับวอลุ่มที่หนาแน่น แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มฟื้นตัวกลับกันขึ้นมาแล้วนะคะ ถึงจะไม่มีสัญญาณซื้อแต่ก็มองว่าน่าจะสามารถเก็งกำไรในการฟื้นตัวกลับตามกรอบแนวโน้มที่เป็น up trend ได้ โดยที่มีแนวต้านแรกอยู่ที่ สิบเก้า บาท สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะ ถัดไปก็ สิบสองบาทห้าสิบ รับ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ คัทลอสที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ